สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่นะคะ เอ่อ ซึ่งมาทุกอย่างเลยนะคะ แม้กระทั่งเสียงเรียกเข้า รูปภาพหน้าจอ การจัดหน้าจอที่เราจัดไว้ โน้ต หรือแชทไลน์ หรือทุกอย่างค่ะ มาเครื่องใหม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะคะ เครื่องเก่าต้องเปิดบลูทูธไว้นะคะ พอมันขึ้น พอเครื่องเก่าขึ้นเป็นอย่างนี้เสร็จนะคะ นะคะ ให้กด continue เครื่องใหม่จะขึ้นเป็นขุ่นๆอย่างนี้นะคะ ให้เอาเครื่องเก่าไปสแกนได้เลย สแกนเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ เราใส่รหัสหน้าจอที่ เครื่องเก่าเราตั้งไว้นะคะ รหัสเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็รอค่ะ สแกนหน้าเราค่อยตั้งที่หลังนะคะ กดข้ามไปก่อนนะคะ เราก็ทำการกดตัวแรกนะคะ ซึ่งเป็นการย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่นะคะ อันนี้เราก็ปิด location ไปก่อนนะคะ คือเราข้ามทุกอย่างไปก่อนนะคะ อ่า นี่ก็ don't share นะคะ ก็คือไม่แชร์เนาะ แค่นี้นะคะ เราก็รอเวลาเลยค่ะ รอเครื่องข้อมูลจากเครื่องเก่านะคะ เรารอข้อมูลจากเครื่องเก่าโอนย้ายมาเครื่องใหม่นะคะ ทั้งหมดเลย รอจนกว่ามันจะเต็มนะคะ ทุกอย่างจะมาหมด ตรงนี้จะเร็วจะช้านะคะ ขึ้นอยู่กับข้อมูลเครื่องเก่าด้วยนะคะ ว่ามีมากน้อยเพียงใดนะคะ ก็คือถ้าคนที่ข้อมูลน้อยแป๊บเดียวนะคะ โหลดแป๊บเดียว ถ้าคนที่ข้อมูลเยอะก็จะนานหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่นานมากเท่าไหร่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็รอเวลากันเนาะ ไม่ต้องทำอะไรต่อ อ่ะ อันนี้นะคะก็คือเราได้ถ่ายโอนข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เครื่องใหม่มันก็จะรีเซ็ตเครื่องให้อีกรอบนะคะ เครื่องเก่าเราก็กดปิดไปได้เลยนะคะ continue ไปได้เลยนะ อ่ะ แค่นี้คือเครื่องเก่าเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรละ นะคะ ก็คือรอเครื่องใหม่รีเซ็ตเสร็จนะคะ ทุกอย่างจะขึ้นมาเหมือนเดิม เหมือนเครื่องนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรารอเครื่องใหม่รีเซ็ตเสร็จก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลย อันนี้นะคะ เครื่องใหม่ได้รีเซ็ตเสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้าไปได้เลยนะคะ รหัส หน้าจอรหัสเดิมเลยนะคะ กดยอมรับไปให้หมดค่ะ อ่า มาแล้วนะคะ อันนี้คือเครื่องใหม่นะคะ อันนี้เครื่องเก่า มาทุกอย่างค่ะ การจัดหน้าจอใน เอ่อ Widgetsmith นะคะ ที่เราจัดไว้แบบนี้ โทนแบบนี้ทุกอย่างมาเหมือนเดิมหมด นะคะ รูปภาพมาหมด รูปภาพ หกพัน กว่ารูปนะคะ หกพันสี่ร้อย รูปนะ มาหมดเลย วิดีโอ หกร้อย กว่าวิดีโอนะคะ ทุกอย่างมาหมดนะคะ ไลน์ อ๋อ ยังโหลดไม่เสร็จ แต่คือเราแจ้งไว้ก่อนนะคะว่าทุกอย่างมาหมดเลยเนาะ อ่า ถ้าเป็นประโยชน์หรือว่ามีสาระ ถ้าใครอยากติดตามคลิปแบบไหนอีกนะคะ ก็มาคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย